อายุมากแล้วยิ่งสวยขึ้นนะเนี่ย อายุยิ่งมากยิ่งสวยขึ้น
โอ้ยแบบหวาน
พี่เจี๊ยบขอตรงกลางด้วยจ้า
เออไม่เหมือนตอนนุ่งชุดว่ายน้ำนางเขาไทยเลย จำไม่ได้แล้วกูจำไม่ได้อัลไซเมอร์
จำชื่อเลยจำไม่ได้
เออเธอชื่ออะไรวะ
ลาอะไรลาอะไร
ลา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 วัน
ลาลาลอย
พร้อม ไม้ตามนายบังหน้าแล้ว
เจ็บเราดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแล้วค่ะก็ ดีค่ะดีขึ้นก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้ว
มันหักมันเดาะตรงไหนไปบ้างคะ
ตรงซี่โครงตรงนี้ค่ะก็คือมันร้าวก่อนขึ้นชกแล้วพอชกไปก็ หักเลย
อันนี้ตอนนี้คืออาการมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็คือเวลาตอนนี้หายใจก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคแต่ก็คืองดออกกำลังกาย
ในแง่ของการรักษามันจะสมานหรือมันจะยังไง
ใช่ค่ะมันติดเองคือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพอซี่โครงหักเนี่ยก็คือไม่ได้ไปเข้าเฝือกอะไรอย่างนี้คือก็คือการพักให้มันติดแล้วก็กินยาแก้ปวดอะไรไป
หมอแล้วหมอจะรักษาคนไข้ได้ใช่ไหม
ได้แต่ตอนนี้งดกดปั๊มหน้าอกคนไข้ให้คนอื่นกดแทน
เพราะว่ามันจะมีผล
ใช่อันนี้คือออกกำลังกายไม่ได้
อันนี้คือหมอก็รักษาหมอเอง
รักษาตัวเองใช่รักษาตัวเองก็ไปหาเพื่อนๆก็กินยาแก้ปวดอะไรไปตามอาการเพราะเราเจอคนไข้แบบนี้บ่อยอยู่แล้ว
ตอนแรกหมอประเมินอาการของตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็ไปหาหมอเพราะตอนแรกคิดว่าเจ็บกล้ามเนื้อ แล้วมันวันสุดท้ายก่อนไงก่อนขึ้นชกคือตอนแรกก็แบบพอซ้อมเสร็จปุ๊บเรารู้สึกอุ้ย เราทรุดลงไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปหาคุณหมอที่หาอยู่แล้วใช่ไหมคะหาเสร็จก็อัลตราซาวด์เห็นเอาแล้ว จะทำยังไงกันสุดท้ายก็หาวิธีจนสามารถขึ้นชกได้
นี่ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานเท่าไหร่คะ
เพื่อนที่เป็นคุณหมอผ่าตัดทรวงอกนะคะก็บอกว่าเหมือนคนปกติเลยก็ประมาณ6 เดือน ส่วน4 เดือนเนี่ยก็เริ่มไม่นี่แล้วแต่ว่าประมาณจะว่าเดือน2 เดือนก็น่าจะค่อนข้างจะดีขึ้นแล้ว
ถือว่าคุ้มกับร่างกายตัวเองไหมคะ
<laughs> คือตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คือออกมาเราอย่างที่บอกเนาะเหมือนที่จะได้โพสต์ไปในอินสตาแกรมว่าเราแค่อยากเป็นแรงบันดาลใจคนเฉยๆว่า จากคนที่อ่อนแอไม่ได้ออกกำลังกายสุดท้ายเราสามารถขึ้นไปชกมวยได้อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคนที่มักจะเหมือนกับว่าคิดว่าฉันทำนู่นทำนี่ไม่ได้ไม่กล้าทำแต่อย่างน้อยเราได้แสดงตรงนั้นคือจบแล้วสำหรับเจี๊ยบมีหน้าที่แค่นั้นนะคะ ไม่เอาแล้ว เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือติดใจนะมันเป็นกีฬาที่สนุกมากแต่ว่าตอนนี้ถ้าซี่โครงหายก็อาจจะกลับไปต่อยอีกเพราะมันก็เป็นกีฬาที่ตอนแรกใครเล่นกีฬานี้อาจจะคิดว่ามันเป็นแต่ความรุนแรงต่อยต้องใช้แรงอย่างเดียวแต่จริงๆมันคือใช้สติปัญญาและสมาธิเยอะมากการขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยคือ มันต้องมีสมาธิอ่ะ คือพอคุณไม่มีสมาธิทุกอย่างที่คุณเรียนมามันขึ้นไปแล้วมันเหลือไม่ถึง 10% อ่ะ
เจ็บขนาดนี้พยาบาลส่วนตัวดูแลดีไหม
เขาดูแลดีมากคือเป็นข้ออ้างที่ไม่ต้องทำอะไรอยากได้อะไรทำตัวนิ่งๆ
เออ เออ
สมัยก่อนสมมติจะหยิบน้ำอะไรก็ต้องเดินแค่นี้หิวน้ำ
เออ
ปิดไฟ ร้อนเปิดแอร์โอ้ยสบายไม่ต้องทำอะไรเลย
แผนนี้คือยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบัน
ทำสำออย
เออ
เจ็บเจ็บเจ็บอย่างนี้
เขาไม่สงสัยว่าแบบอาการไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
เออ
บอกเป็นหมอไงก็บอกเขาเป็นนานเป็นนาน
เออ
จริงๆแล้ววันนั้นพอเราเป็นอย่างนั้นแล้วเขามีคอมเมนต์มายังไงหรือเขาเป็นห่วง
ห่วงมากแค่ไหน
อุ้ยเขาร้องไห้เลยเพราะว่าเขาเห็นเราวันก่อนที่จะขึ้นชกไงเพราะเราร้องไห้เลยว่าแบบ
ค่ะ
ทำไงดีแบบ กลัวจะขึ้นไปไม่ได้แล้วคือทุกคนเฝ้ารอดูแล้วมันกระทันหันมากมันแค่วันเดียวอ่ะคืนเดียวคือ4 ทุ่มด้วยซ้ำมันไม่ได้เป็นคือตอนเช้าก็คิดว่าเป็นเจ็บกล้ามเนื้อเฉยๆก็อยู่อย่างนั้นทั้งวันจนซ้อมแล้วเปาะแล้วเรารู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
พี่มันเจ็บมากพอไปหาคุณหมอก็อัลตราซาวด์เห็นก็เอามาล้าว
อืม
แต่ว่าพอคุณหมอช่วยหาวิธีก็โอเคก็สบายใจขึ้นเพื่อที่จะได้ขึ้นไปทำหน้าที่ของเราให้เสร็จ
จริงๆใจตอนนั้นอยากถอนตัวเลยไหมคะ
อุ้ยใครก็อยากถอนจริงๆคือคิดว่าถ้าเกิดมีเวลาพักให้หายก็คงดีแต่ว่าด้วยความที่เราเหมือนทำงานตรงนี้มานานเนาะการที่เราแค่สมมุติจะยกกองละครกองหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยยกเลยไม่เคยยกเลิกกองไม่เคยว่าแบบวันนี้ไม่สบายไปถ่ายละครไม่ได้ไม่เคยมี จะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วคือเป็นรายการสดหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรออะไรเงี้ย
นี่คือครั้งแรกที่เจต้องซ่อมร่างหนักๆปะ
ชุดใหญ่
ใช่ใช่ใช่ก็คือชุดใหญ่มากจริงๆแต่สุดท้ายแล้วก็คิดว่าอย่างน้อยก็คงมีสิ่งดีๆกลับมาให้ใครหลายๆคน
อืม
มี
อย่างแม้เราจะทำเต็มที่แต่มันก็ยังมีดราม่า
ใช่แล้วคิดว่ามันเป็นสิ่
ทั้งผลมวยทั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
งทั่วไปของกระแสเหล่านี้นะคะว่ามีทั้งคนความคิดคนอ่ะมันมีหลายรูปแบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแค่รู้ว่าเราทำอะไรเราทำหน้าที่เราดีที่สุดแล้วเราทำเต็มที่ในสิ่งของเราแค่นั้นพอใจแล้วจะแค่สนใจอย่างที่จะบอกไปว่าสนใจแค่ว่าอย่างน้อยเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน
อืม
กับสิ่งที่เราทำมานานแค่เห็นคนรอบข้างเราว่าเขาภูมิใจในสิ่งที่เราทำก็โอเคแล้ว
แล้วกับเชียร์เราได้คุยยังไงบ้าง
โอ้ยคุยก็เพิ่งไปถ่ายรายการด้วยกันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันเหมือนเดิมค่ะ
เขากลับมาปกติหรือยัง
ดีขึ้นยัง
โอ้ยเขาดีขึ้นแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงเขาบอกเขาก็ดีขึ้นแล้วโอ้ยคนนั้นเขาแข็งแรง เขาแข็งแรงแล้วเขาก็เป็นห่วงเราบอกเฮ้ยทำไมไม่บอกเราก่อนนู่นนี่นั่นแบบเป็นยังไงแต่เพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแต่อย่างที่บอกด้วยความที่เราอาจจะเป็นหมอไงเรื่องพวกนี้เราเจอบ่อยจนเราแบบ
ประเมินตัวเองได้
เรารู้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนที่เชียร์อยู่ข้างสนามคือเป็นหมอทั้งหมด
อ๋อ
เพื่อนก็พูดเล่นๆเฮ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นแต่เราก็รู้ว่าความอันตรายมันอยู่ตรงไหนแล้วเราสามารถรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ก็มันอาจจะน่ากลัวสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าพอเป็นเราเป็นหมอฉุกเฉินด้วยไงแล้วก็ อาจจะไม่ได้คิดเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วก็เข้าใจว่าหลายๆคนเขาคงเป็นห่วงเราเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อย
วันนั้นเรียกว่า แพทย์สนามเยอะ
โอ้เยอะมาก ยายจะมาดูเป็นลมตั้งแต่ขึ้นบันได3ชั้นเพื่อน มีคนจะวิ่งเข้าไปแต่เห็นอ้าวหมอทั้งฝูงเลยพอแล้วไม่ต้องไปดูแล้ว
แต่มันก็ไม่บั่นทอนกับเราใช่ไหมกับดราม่าที่แบบว่าคะแนนอาจจะแบบว่าค้านสายตาอะไร
ก็คือสุดท้ายแล้วจะยอมรับผลตัดสินเพราะว่ามันมาจากกรรมการนะคะก็คือกรรมการบอกยังไงคือหน้าที่ของกรรมการจะเชื่อว่าทุกๆคนทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในสิ่งที่เขาทำอย่างเจ๊ไม่ได้มีหน้าที่ในการสงสัยในผลตัดสินหรืออะไรเราทำหน้าที่เราจบแล้วเรายอมรับคำตัดสินเรามีความเป็นน้ำใจนักกีฬาคือเกมจบเราจบแค่นั้นพอค่ะ
ณวันนี้คือพอถ้าหายเราจะกลับไปต่อยมวยไหมครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่ารู้สึกติดใจในกีฬานี้ อาจจะไปแข่ง
มีสปอนเซอร์เข้ามา
เวทีอื่นอีก ใช่ก็เดี๋ยวหายแล้วว่ากันอีกทีเพราะว่ายอมรับเลยว่ากีฬามวยเป็นกีฬาที่เหนื่อยมากกว่าจากคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมา3ปีแค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วกลายเป็นสามารถวิ่งได้ 5-6 กิโลโดยที่ไม่เหนื่อยแล้วก็สามารถยืนชกได้6นาที ต่อยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนได้แบบ6ยกอะไรอย่างนี้เลยก็คือก็ต้องขอบคุณครูฝึกทุกคนแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองว่าเฮ้ยเราสามารถแข็งแรงได้อยากเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่ไม่คิดจะออกกำลังกายคิดว่าโอ้ยฉันจะไปรอดเหรอฉันจะไปวิ่ง5กิโลนี่ไหวเหรอ10กิโลไหวเหรอแต่ถ้าเราไม่ลุกขึ้นทำวันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนแล้วคุณจะกลับมารู้สึกดีกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราเวลาคนเรามันมีพลังอ่ะมันจะรู้สึกไม่เหนื่อย เวลาทำอะไรแล้วมันจะมีความสุขทุกอย่างจะง่ายขึ้นเรียนรู้อะไรก็จะสนุกขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายจะก็จะกลับไปออกกำลังกายหลังจากที่หายดีแล้ว
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจี๊ยบขอ
ได้
เดี๋ยว